ทัศนศึกษา
อุ้ยไปสองที่เลยใช่ไหม
ไปศาลเจ้าปู่ย่ากับพิพิธภัณฑ์
ว้าว
ให้ยืมเจลลี่
เอาเจลลี่เหรอ เอาใส่ให้หมดเลย <laughs> เอาวางแยกๆกันสิคนจะได้เห็น อู้แข็งแน่เลย
ใช่แข็งโป๊กกินไม่ได้เลย
มันกินไม่ได้อยู่แล้ว เอาวางเลยวางเลยไม่เป็นไร หมดหรือยัง สุดท้าย ขอบคุณค่ะ
หมด
น่ากินจังเลย ไปตักเองไหม
ฮะ
ไปตักเองไหม
อร่อย
ไม่อิ่มค่อยไปตักอีก คอนเทนต์ไหม เอาไว้ลง
ฮะ
YouTube
อือฮึ
มีแตงโม เมลอน แล้วก็สับปะรด อืม น้ำมะพร้าวปั่นอร่อยมาก ใช่ไหม
คืออะไรอ่ะ
มะพร้าว มะพร้าวแห้ง อืม อร่อย อะไรเนี่ย อันนี้ไงผักโขมอบชีส ดู อ่า อืม น่ากินจังเลย อร่ มันร้อน อืม ยาวยืดมาก อืม
ยืดกว่าจะได้
มันไม่ขาดจะกิน ชิมอ่ะ อุ้ย คนเยอะมาก โอ้ย <laughs>
เอาเจี๊ยบ
ยาวมาก ตายละ อยู่ที่กรุงเทพใช่ไหม มันมีร้านซิสเลอร์ร้านหนึ่ง ที่แบบว่า มันจะมีที่ให้กดสั่ง กดสั่งแล้ว รถมันก็จะมาส่งเป็น robot
อือฮึ
เอาช้อนตัดแบบเนี้ย เอาขนมปังมา <coughs> เมื่อเช้าเนี่ยเก็บไปตลาด แล้วก็จะกินน้ำกระเจี๊ยบ แม่ค้าก็บอกว่าวันนี้ไม่มีน้ำกระเจี๊ยบ แต่ แต่ตอนนี้ ได้กินน้ำกระเจี๊ยบแล้วค่ะ เมื่อกี้กะเพราเห็นตู้ปลากระป๋องตรงนั้นปะ น้ำกระเจี๊ยบโซดา
กินซอสนี้เปรี้ยวมาก
ใช่ กินไป เลย อันนี้เป็นเยลลี่ อันนี้เป็นมูส อันนี้เป็นมูส เยลลี่เปล่า ครีม <gasps> น่าอร่อยจังเลย มากินเอาอะไรดี เอาช็อกโกแลตเหรอ โอ้ยอยากกินผลไม้มากกว่า อืม ยิ่งใหญ่มาก
หนูอยากหนูอยากได้ตัวนี้ นี่หนูอยากได้ตัวสีฟ้าฟ้าตัวนั้น
เออจะลองสองลูกร้อยเองนะ
ลูกละห้าสิบ
เยอะมาก
แกดู
อืม
พี่หนูชอบตัวนี้ แต่ กด กดกระชับปองปุ๊บเอาไปให้ปู่เลยเอาไปให้ปู่บูชา
มาหยอดทีละใบหยอดทีละใบ ว้ายตื่นเต้นจังเลย โอ้ย อีก อีกอันนึงหมุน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  <gasps> โอ้ย
ได้ตัวที่อยากได้ด้วย
จริงเหรอ
กับตัวนี้
มือดีจังเลย อ้ายตายแล้ว ไป กลับบ้านก่อน
เยอะมาก
อันนี้ Powerpuff Girl
มันจะเป็น เนี่ย มันจะเป็นคู่ละหนึ่งคู่
เหรอ ก็เออ ก็คู่ละหนึ่งคู่
หนูกำลังหาบราวนี่ช็อกโกแลตอยู่
นี่ไง
หายากมาก
ส่งมันอันนี้ อันนี้คืออะไร พวงกุญแจ
ไหน
อันนี้เหรอ
เป็นพวงกุญแจ มันเป็นเหมือนกุญแจบ้าน